Artbola DIY สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้จะชวนกันมาทำสร้อยข้อมือแบบง่ายๆกันอีกแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็มีเชือกเทียนนะคะ ซื้อมาม้วนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท ทำสร้อยได้เยอะมากเลยค่ะ เราจะตัดเชือกหนึ่งเส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะคะหนึ่งเส้น แล้วก็ยี่สิบเซนหนึ่งเส้น และเราก็จะมีหินสีนะคะ ใครมีแบบไหนก็เอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วก็ลูกปัดที่บ้านใครมีแบบไหนก็ใช้กัน ก็ใช้กันได้นะคะ จะสีอะไรก็ได้ เอามาเป็นตัวตกแต่งนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ เริ่มจากเอาเชือกที่ยาวหกสิบเซนมา เราก็มัดปมก่อนหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกปัดเข้าไป ใส่หินสี ตามด้วยลูกปัด ผูกปม ตรงปมนี้นะคะ ก่อนที่จะดึงให้แน่น เราต้องใช้นิ้วเนี่ยดันให้ปมเนี่ยค่ะ มันชิดกับลูกปัดนี้ก่อนนะคะ พอเรามั่นใจว่าชิดแล้วเราค่อยดึง ส่วนที่เหลือตัดทิ้งนะคะ ตรงนี้ถ้าน้องๆทำระวังเรื่องไฟนิดนึงนะคะ จากตรงนี้วัดห่างมาประมาณห้าเซนแล้วก็ผูกปม อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำแบบเดียวกันนะคะ ใส่ลูกปัด ใส่หินสี ตามด้วยลูกปัดอีกครั้ง ตรงนี้เราก็จะผูกปมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจะดึงให้แน่น เราจะต้องดันปมนี้ให้ชิดกับลูกปัด พอชิดแล้วเราค่อยดึงนะคะ จากตรงนี้วัดห่างออกมาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ทำเม็ดต่อไป กะเอาก็ได้ค่ะ ด้วยสายตาไม่ต้องวัดก็ได้ ทีนี้เราก็จะมาวัดนะคะ ความยาว ตามต้องการนะคะ ตามส่วนมาก ข้อมือเล็กของผู้ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่หกนิ้ว แล้วก็ข้อมือใหญ่นิดนึงก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสั้นไปยาวไปไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเรามีตัวปรับ ปรับขนาดอยู่นะคะ ได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการนะคะจากตรงนี้เม็ดสุดท้ายนะคะ เราจะวัดออกมาอีกประมาณห้าเซน เพื่อทำปลายอีกด้านหนึ่ง
เม็ดนี้จะเป็นเม็ดสุดท้ายของปลายเชือก
พอตัดเสร็จก็เหมือนเดิมค่ะ ไฟแช็กลน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ สองเส้นนี้ยังจะแยกอยู่ เราก็จะเอามาขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาประกบกันแบบนี้นะคะ ประกบกันแบบนี้ ตรงที่ประกบกันเราจะเอาเชือกที่มีความยาว ยี่สิบ เซนนะคะ เราก็มาแบ่งเป็นสามส่วน พับลงมาหนึ่งส่วน แล้วก็เอามาประกบบนสร้อยข้อมือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาหางส่วนที่ยาวเนี่ยค่ะ พันรอบ ตัวสร้อยนะคะ ตรงนี้ อย่าดึงจนแน่นหรือปล่อยจนหลวมนะคะ พันไปเรื่อยๆ สักประมาณ หกเจ็ด ครั้ง ให้พอดี กับตัวเชือกนะคะ อย่าดึงจนแน่น อย่าปล่อยจนหลวม พอดีพอดี เสร็จแล้วเนี่ย ปลายเชือกที่เราพันเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีรูเราสอดเข้าไป สอดเข้าไปนะคะ แล้วปลายเชือกฝั่งที่สั้นๆเนี่ยค่ะ เราจะค่อยๆดึงเขาลงมานะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราประกบกัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือปมที่เรา พันไว้นะคะ ส่วนที่เหลือเราตัดทิ้ง แล้วก็ ไฟหล่น ระวังด้วยนะคะน้องๆ เสร็จแล้วค่ะสร้อยของเรา ทีนี้สั้นไปยาวไปเราปรับตรงนี้ได้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยาก ง่ายๆ ทำใช้เอง เก๋ไก๋นะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ